เอาไหมมั้งอาจารย์
ครับ
คือแล้วคือแล้ว เอาละอาจารย์
ภูมิรินทร์โบยบินจากถิ่นแดนไกลจากเมืองจำปา
มีลูกเสริมต่อไปอีกไหมอาจารย์
แต่
แต่
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
อ๋อ
แต่
เดี๋ยวเปิดมาเบิ่งอาจารย์ เปิดมาฟังครับ
โบยบินจากถิ่นแดนไกลจากเมืองจำ
โอเคครับอาจารย์อะไรครับ
โบยบินจากถิ่นแดนไกล จากเมืองจำปา มุ่งหน้าเข้า
หางอยากได้ยาวๆเนี่ยอาจารย์ ครับครับเพื่อเอาเพื่อฮุบไปนะ
อ่า
มาริน โบยบินจากถิ่นแดนไกล จากเมือง
เออ
ตัวแต่ ครับครับบ่ต้องรั่วลิ้นนะ
อ่า
แต่ ครับครับผมครับผมโอเค
ภูมิริน โบยบินจากถิ่นแดนไกล จาก
เออ ครับ
โบยบินจากถิ่นแดนไกล จากเมืองจำปา มุ่งหน้าเข้ามาเมือง
ขออีกเที่ยวเนี่ย
ครับ
ภูมิริน โบยบินจากถิ่นแดนไก จากเมืองจำปา มุ่งหน้าเข้ามาเมือง
เดี๋ยวฟังกันครับ
แดนไกล จากเมืองจำปา
มันมีสาสาอยู่นิดนึงนะทั้งหัวนะ
บ่ท่านอาจารย์
มันบ่ค่อยลงจังหวะปานใดนะ
อ่า
ภูมิรินทร์โบยบินจากถิ่นแดนไกล จากเมืองจำปา มุ่งหน้าเข้ามาเมือง
เดี๋ยวผมฟังก่อน
จากถิ่นแดนไกล จากเมืองจำปา มุ่งหน้าเข้ามา
เอาครับ ไปผ่าน
เมืองไทยแถมยังต้องเสี่ยงกับการเสียตัว ลำบากเพียงใด อดทนทำไปไม่เคยคิดกลัว ลำบากเพียง
ได้เลยอาจารย์
ใด
ตัวเดียวกัน
อดทนทำไปไม่เคย เศรษฐกิจเขาก็เดินตามให้เขาย่ำยี เศรษฐกิจเขาก็เดินหนี
แต่แต่ ครับครับครับ
แต่อาจารย์ฟังมัน
แต่แต่
ค้างคืนชั่วคราวให้เขาย่ำยี เศรษฐกิจเขาก็เดินหนี ชอกช้ำ
ครับ
คืนชั่วคราวให้เขาย่ำยี เศรษฐกิจ
หลังจากย่ำยีแล้วเขาเลยครับ
เอาต่อเลยนะ
ค้างคืนชั่วคราวให้เขาย่ำยี เศรษฐกิจเขาก็เดินหนี
เขาว่าถืออาจารย์ฟังไหมครับ
บ่ถึงบ่ถึง
ให้เขาย่ำยี เศรษฐกิจเขาก็เดินหนี
อ๋อ
ชอก
ม่วนมองเดียว
อันละ ครับผม อันละ
ชั่วคราวให้เขาย่ำยี เศรษฐกิจเขาก็เดินหนี ชอกช้ำ
อืม
ให้เขาย่ำยี เศรษฐกิจเข ก็เดินดี ชอกช้ำชีวิตสาว เสร็จกิจเขาก็เดินดี ชอกช้ำชีวิต
หางสั่นไปนิดนึงอาจารย์
คืนชั่วคราวให้เขาย่ำยี
ไม่อะไร
เสร็จกิจเขาก็เดินดี ชอกช้ำชีวิตสาว
โอเคได้ครับ
เสร็จกิจเขาก็เดินดี ชอกช้ำชีวิตสาวแดนจำปาแห่งโชคชะตา ทางการตรวจจับถูกส่งตัวกลับแดนจำปา จะทำอย่างไร
<laughs>
เส้นทางแบ่งแห่งโชคชะตา ทางการตรวจจับถูกส่งตัวกลับแดนจำปา จะทำอย่างไร
ประมาณนี้เนี่ย
เอาไหมประมาณนี้ครับอาจารย์
กลั่นแกล้งสร้างเส้นทางแบ่งแห่งโชคชะตา ทางการตรวจจับถูกส่งตัวกลับแดนจำปา
อาจารย์บ่ต้องขบเบ็ดก็ได้แต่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 
เอาตัว
ครับผมครับผมเอาครับนะครับ
เอาตรงๆเลยเนาะตัวนี้ครับ
กลั่นแกล้งสร้างเส้นทางแบ่งแห่งโชคชะตา ทางการตรวจจับถูกส่งตัวกลับแดนจำปา จะทำ
แล้วแต่ตัวใส่
เดี๋ยวนะอาจารย์แต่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  ครับครับ ครับผมครับผม
ตัวกลางกับตัวท้ายเนาะ
สร้างเส้นทางแบ่งแห่งโชคชะตา ทางการตรวจจับถูกส่ง
เนี่ยตัวนี้แหละแต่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 ขอเนี่ย ครับครับครับ
เส้นทางแบ่งแห่งโชคชะตา ทางการตรวจ
ไม่ครับ
แห่งโชคชะตา ทางการตรวจจับ
ครับอ้าว
แห่งโชคชะตา ทางการตรวจจับ
แต่ แม่นอาจารย์ ครับ นั่นล่ะครับ
เส้นทางแบ่งแห่งโชคชะตา ทางการตรวจจับถูกส่งตัวกลับแดนจำปา จะทำอย่างไร
ตัวหางบ่ค่อยชัดเจนปานใดนะ ครับ
ตบยากหมดเลยเนาะ
ครับครับหาง
สร้างเส้นทางแบ่งแห่งโชคชะตา ทางการต รวจจับถูกส่งตัวกลับแดนจำปาจะทำอย่างไรเล่านะ
เอาครับอาจารย์
ต้องล้างน้ำตา นอ
ครับ
จะทำอย่างไรเล่านะ ต้องล้างน้ำตา นอ
นี่แหละ
ได้เขาตรงนั้น
ครับครับทรง ลูก ครับผมลูกทรงลูกทรง
จะทำอย่างไรเล่านะ ต้องล้างน้ำตา นอ
โอเคครับ
นอ
ผมจะได้แต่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  แต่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 นี่แหละครับ ครับผมครับผม ครับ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  นี่มองนี่ครับ
ประมาณนี้เนาะเอาไหมครับอาจารย์
เนี่ยครับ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 
นี่ครับอาจารย์
เดี๋ยวผมฟังก่อน ขอแม่อาจารย์บ่ค่อยสะอาดปานใด เอาอาจารย์เอา แต่ แต่ละแต่ละ ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลอง
อาจารย์ตื้มอีกเลยว่าแต่ บ่แต่ แต่ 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 ครับ ครับผม ผมอยากได้ตัวนี้นะ แต่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ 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 ครับ ครับผม ครับ ยังบ่ได้แต่แดตัวเนี่ย
ใช่บ่
แต่ ครับ แมนแมน
ตัวลงตัวหัวมันนี่นะอาจารย์มันนี่เดี๋ยวนะ
ตัวหัวกะแต่ละคือกัน แต่ละ
อ๋อ
แต่ละตื้มอีกตัวนึง
อ๋อเดี๋ยวนะอาจารย์ มันสัมผัสมาแต่เนี่ยนั่น
ไหนนะครับ แมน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 ครับแมน อันละครับ ได้อยู่แต่ว่าบ่ม่วนปานใดอาจารย์
แต่ถือเนาะ
ครับครับถือแล้ว ขออีกขออีกอาจารย์ ยังบ่คันเนียนปานใด เอาล่ะอาจารย์เอาล่ะ
มาริน สูงสิ้นซึ่งพรห มจันทร์ รับแขกทุกวันทางการตรวจจับถูกส่ง นอผู้ มารี ทางการตรวจจับน้ำตา นอ นอ
แต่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 ประมาณนี้นะ ครับครับ ครับ โอ้ย นะส่ง
โอ้มันสิลงประมาณนี้
ครับครับครับส่งนี่แหละครับไปโหลด ได้อยู่แต่ว่าบ่ม่วนอาจารย์
เอาจัง
เอาตัวนี้ก็ได้อาจารย์ โอ้ยสิมาเบิ่นมอเตอร์ไซค์เฮ็ดหยังยามมึงสิ
อ้าวแนวใดนี่
เดี๋ยว
ครับ อ้าวแนวใดบาดนี้
นิดหน่อยมันเรียนมอเตอร์ไซค์อยู่หั่นน่ะ บ้านมด
เฮ็ดเครื่อง
เออบ้านมดเอก
โอ้
ลูกมดเอก เอาอาจารย์ โอเคได้แล้วมั้ง เอาละเรียวแล้วอาจารย์
เออฟังในหูฟังเป็นตาฟังบ่ข้างนอกนะฮะ
โอ้ยก็ยังว่าลำโพงความ
มันคือเก่าอยู่หั่นนะในหูฟังมันก็เป็นเก่าอยู่อันฉันฟังอยู่ข้างนอกคือหยังมันบ่แม่น
ฟังอยู่ข้างนอกนั้น
เออมันเสีย เออ
อยู่หูฟังยังโอเคอยู่
ฟังอยู่ในหูฟังนี่คือมันยังคือเก่าอยู่ในห้องอะ แคนก็อาจบอกน้องมันก็ความรู้สึก
คนละอย่างเลยอาจารย์
กลิ่นอายความรู้สึกมันก็ได้
ฟังเบิ่ง ผู้ใดว่าฟังดีฟังดีก็สร้างผมบ่มัก พวก
ผู้ฟังอันนี้ก็เคยได้ฟังสดฟังหยังเรื่อยๆมันก็คนละอารมณ์คนละกลิ่นอายเลยนะครับ
อารมณ์มันคนละอย่าง
อ๋อ